คืนนี้เป็นคืนสรุปมหาปฏิปทานสูรรในได้กายานุปัสนามหาสติปัฏฐานความจริงเราศึกษากันมาแล้วห้าอย่างหนึ่งอนาปานสติกรรมฐานกำหนดรูลมให้ใจเขาออกสองอินริยาหมด กำหนดกำหนดรู้การเคลื่อนไหวของร่างกายสามสัมปชัญญะกำหนดรู้การคู่ไปเหลียวหน้าเหลียวหลังรู้อาการกินในการเดินในการนอนจะทำอะไรก็รู้อยู่ทั้งหมดสีปริกูณพิจารณาการสามิบสองของร่างกายว่าเป็นของสุขรก ห้าธาตุสี่พิจารณาว่าธาตุร่างกายประกอบไ่ได้ธาตุสีคือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตไฟเต็มไปด้วยความสุขหรงหกนวสีที่เรียกว่าป่าช้าเก้าที่ตัพิจารณาสร้างศพคือคนตายแล้ววันหนึ่งสวันสมวันสี่วันหวัน นี่เป็นอันว่าเราเรียนกันมาจริงๆหกขันขขน้น้วยกันการศึกษาหกขั้นนี้ถ้าจะว่ากันไปถึงนักปฏิบัติจริงๆที่ท่านเป็นอรหันต์กันแล้วนี่ท่านบตาจาราเทรีท่านศึกษาเท่าเราหราือเปล่า ท่านได้รับคําแนะนําจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าภักินนิดูกระน้องหญิงเธอจะร้องไห้ไปทําไมถึงพ่อตายแม่ตายพี่ตายผัวตาย,ตายลูกตายอาการที่ต้องพัดรากจากคนรักคนชอบใจแบบนี้ตั้มตาที่จะเหล่าลเทาหลังไหลามาเพราะอาศัยความตายเป็นเหตุ องสมเด็จพระพรามาโลกในเชษทรงเปรียบเทียบว่าน้ำตาของเจ้ามันจะมากกว่าน้ำในมหาสมุทรตั้งสี่พระชาติหนึ่งอาจจะไหลลงมาไม่ถึงขันแต่การเกิดของคนกับหนึ่งมันเกิดไหลวาระแล้วการเกิดของเราจริงๆก็นับเป็นไหลไหลนิว่าแม่ หลายหลายอสองไขยกับกว่าจะเริ่มตนเป็นคนดีได้มันเป็นคนเลวมา,มากกว่าคนดีด้วยการที่จะมีวาสนามบรมีเป็นสาวกภูมิได้อย่างท่านปตาจาราเทรีต่อเริ่มมาเป็นคนดีมาถึงหนึ่งอสองไขยกำไรแสงกับอสองไขยเนี่ยมันไข่ของกับนับไม่ได้ นับไปนับมานับไปนับไปนับไม่ทวนเรียกว่าหนึ่งอสงไขยสองอสงไขยอะไรก็ตามแล้วก็มีกำไรแสงกลับก็เพียงแค่กลับเดียวก็เกิดกันได้หลายหนเกิดเป็นคนบ้างเกิดเป็นสัตว์บ้างอาการพัดพลาดจากของรักของชอบใจสัตว์มันก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกันสัตว์ก็คือคน คนก็คือสัตว์คำว่าสัตว์ก็คือคนก็หมายความคนที่ทำความชั่วนะ่ะตายแล้วไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างไปเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสุรกายบ้างแล้วก็คลานมหาสเดรัจฉานบ้างนี่ก็คือสัตว์ก็คือคนนี่คําว่าคนก็คือสัตว์ก็หมายว่าคนก็มาจากสัตว์และคนก็เคยเป็นสัตว์เดรัจฉานมาก่อน คือสัตว์ดจฉานกับคนย่อมมีความปรารถนาเสมอกันต้องการอยู่ดีกินดีมีความสุขไม่ต้องการให้ใครมากุมเหงกำเนงร้ายเหมือนกันไม่ต้องการให้ใครมาเบียดเบียนเหมือนกันนี่เป็นอันว่าคนกับสัตว์มีความรู้สึกเท่ากันไอ้นี่ผมพูดเรื่องอะไรพูดมาเรื่อยไปดำมั้ง ไม่พูดให้เข้าใจแต่ว่ามาันคงจะไม่เข้าเรื่องเป็นนุนว่าพัฒนาและนิการเกิดเป็นคนก็ดีการเกิดเป็นใส์ก็ดีแต่ว่าความรู้สึกในจิตจิตที่เข้าไปเสียงสธิตอยู่ในกายมันเป็นจิตของคนที่เขาเรียกว่าสัตว์มีความปรารถนาน้อยกว่าคนเนี่ยความจริงมันไม่จริงสัตว์มีสภาพหมอนกบคนถูกข,ขัง ที่จำกัดเขีให้อยู่คือจิตมันเป็นจิตของคนมีความปรารถนาเท่าคนแต่สภาพมันเป็นสัตว์เขาก็เลยจำกัดเขีให้อยู่ด้วยอำนาจของอกุศลก,กรรมที่ตนทำไว้ีการเกิดเป็นคนก็ดีการเกิดเป็นสัตว์ก็ดีการหลั่งไหลน้ำตาออกมาจากการพัดพลาดจากขอและขอชอบใจ แต่ละคราวถึงแม้ว่ามันจะน,น้อยแต่บ่อยๆเข้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าน้ำตาของเธอถ้าจะเก็บไว้มันก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ฉะนั้นขอน้องหญิงจงระงับความโศกเสียเด็จนี่ท่านฟังธรรมะเพียงนิดเดียวเท่านี้ท่านก็ระงับความโศก ต่อไปบทเป็นนามพิสุนีฟังพระธรรมเทศนาเรื่องขันห้าเล็กน้อยแล้วก็ต่อมากลับมาถึงที่อยู่เอาน้ำร้างเท้าลาดไปน้ำไหลไปนิดหนึ่งราดไปทีน้ำไหลเลยไปนิดหนึ่งแล้วก็หยุดราดไปทีน้ำไหลเลยไปนิดหนึ่งแล้วก็หยุดท่านเราคิดว่าชีวิตของคน อาจจะตายในปฐมวัยคนได้ไม่มัดในมัชชิมวัยคนใด้ในปัชฉิมวัยคนได้คือตายระหว่างความเป็นเด็กหรือคนกลางคนหรือว่าคนแก่ก็ได้เหมือนกันมันก็ตายจะตายเวลาไหนก็ตามคุณชีว่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่ควรจะยึดถือมันเพราะว่าพลนยึดถือมันก็เกิดความทุกข์เปล่า เพียงเท่านี้ท่านก็เป็นพระหนานแล้วทรงพระตัยวิดกถ้าเราจะเทียบกับการศึกษาของพวกเรานี่พวกเรานี่น่ากลัวความรู้ล้นดีไม่ดีต้อเหล็กพืชมาขึงผง mm. เกรงว่าผงจะแตกเหมือนกับท่านท่านหนึ่งในเรื่องขงา,าวาของพระสูตรแต่ว่ายังไม่พูดถึงท่าน ความจริงถ้าเราศึกษากันมาจริงๆด้วยความตั้งใจฟังและปฏิบัติอาศัยกำลังใจมั่นคงมีกำลังบารมีสิบครบมีจรณะสิบห้าครบที่บาทรีเพียงแค่ศึกษาอนาปาอย่างเดียว ริริยาบทอย่างเดียวสัพพัญญาปฏิปุณท่าสีนวสีอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะเราก็เป็นพระอรหันได้เพราะว่าท่านสอนมาทางสมถะละวิปัสนาตอนนี้ก็อยากจะให้ท่านตัวท่านเองท่านนัหลายถามใจของท่านว่าเวลานี่อารมณ์จิตของท่านตั้งอยู่ในจุดไหน ตั้งจุดในช่วงโุนชานโลกีหรือว่ากำลังก้าวเข้าสู่ความเป็นพระอริยเจา้าหรือว่าท่านนั่งหลกำลังเป็นโมฆะบุรุษเป็นบุรุษที่ใช้อะไรไม่ได้เลยไม่มีอะไรติดใจอยู่เลยที่พระพุทธเจ้าดังสอนว่าไม่ร่างกายภายในก็ดีร่างกายภายนอกก็ดี แล้นก็มีความเสื่อมขึ้นแล้วก็มีก็มีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปท่าน,นอย่างายจงอย่าสนใจในร่างกายเมื่อเห็นก็สักแต่ว่าเห็นเมื่ออาศัยอยู่ก็รู้ร,รู้อยู่ว่าเราอาศัยอยู่จงไม่ยึดถือในร่างกายและไม่ยึดถืออะไรทั้งหมดในในโลกนี้อารมณ์นี้มันก้องอยู่ในจิตของท่านหรือเปล่า แล้วท่านก็พยายามละร่างกายละ,ละความเป็นมาและความยุ่งยากของชีวิตความจุจิตของจิตของท่านนี่มันมีอยู่มันละและ้วเปล่าหรือว่าอย่างยึดน,นั่นยึดนี่อันนี้ดีไม่พอันอนดีไม่พอเน,นี่ยไม่เหมาะสําหรับฉันอันนี้ไม่ดีอะไรพวกนี้เป็นตน้นยังมีอยู่ไหม ทั้งมีอยู่ก็ชื่อว่าท่านยังเป็นปุถุชนคนที่ยังหนานแน่นไปด้วยกิเลสคำสอนข็งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ผมนำมาสอนไม่ได้เกิดประโยชน์กับท่านเลยไม่มีเลยท่านเพราะว่าเป็นโมฆะบุรุษคำว่าโมฆะบุรุษโมฆะสตรีก็เป็นผู้เปล่าเป็นผู้ไร้ประโยชน์ เกิดมาเสียชาติเกิดเกิดเป็นคนแล้วก็ต้องกลับไปลงอาวจีใหม่เพราะว่าหูฟังธรรมะอยู่ทั้งวันวันละสีครั้งแต่ว่าทำจิตใจให้ใสสะอาดจ,จากกิเลสไม่ได้สนิดหนึ่งดินแดนที่พึงต้องไปก็คืออเวจีมหานรก ทำไมจึงว่าอย่างนั้นก็เพราะว่าหูมันหนาเกินไปใจมันหนาเกินไปจึวทั้งบุญเข้าซิงก็บไ,ไม่ได้มันไหลมาตั้งวันละสี่ครั้งแต่ยังไม่สามารถจะระคายแม้แต่ผิวหนังให้เป็นปุถุชนคนดีไม่ได้ก็ไปเอเวจีตอนนี้สำหรับคนดีมีอยู่นี่ผมไม่ที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าท่านทั้งหมดไม่ดีหรอกนะ สมมติว่าท่านบรรจุมันลงธรรมะลงไปไม่ได้ได้ความจริงมหาธิปฐานนสูตรนี่เราก็มีตํรรา,าดูสอนก็อสอนกันมานี่เราก็มาเข้าต้นกันเป็นวาระที่สามพระตาจาราเทรีท่านฟังนิดเดียวท่านเป็นอรหันนี่เราวนกันมาวนกันไปเรื่องนี้พานในพูดกันทุกวันปีสามเล่าหกที่ห้าวันบางทีพวกเกินกว่านั้นอีก พูดกันมาเป็นปีๆจิตใจของท่านนั้หลายจับไปได้บ้างหรือเปล่าเท่าละเป็นเรื่องของท่านขึ้นชื่อว่าคนจะชั่วแล้วขึ้นชื่อว่าคนจะดีไม่มีใครสร้างให้ได้ต้องไปเรื่องของตัวเองตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตน อุคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้เมื่อเราฝึกฝนตนของตอนเราดีแล้วใส่เราได้ย่อมจะได้ที่พึ่งอาุคนพึ่งได้โดยยากเป็นอันว่าจะดีหรือชั่วมนอยู่ที่ตัวของท่านแต่ถ้าวาชั่วเกินไปสำนักนี้ก็ไม่ต้องการท่านเหมือนกัน แล้วมาเราก็มาสรุปว่านาปานุสติกรรมฐานพระพุทธเจ้าให้กําหนลดรูดล้ลมให้ใจเข้าออกอันนี้มันทําพร้อมกันไปเลยที่เราศึกษาศึกษาก็มาทีละขันข้นละขั้นผมก็ว่าตามแบบแต่เวลาปฏิบัติจริงๆเนี่ยเขาทำพร้อมกันอนาปานันสติกรรมฐานการกําหน,นลดรูดล้ลมให้ใจเขา้าให้ใจออกนี่เป็นการระงับอารมณ์อารมณ์พุ่งสร้างของจิต นี่สำหรับอิริยาบถขณะที่เราใช้ลมหายใจเขาออกอยู่นั่นเองเราจะเราจะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะเดินไปขา้างหน้าจะเดินไปขา้ปขางหลังจะทำอะไรอยู่ในด้านอิริยาบถต่างๆเรารู้หมดว่าขณะนี้เราเดินขณะนี้เรานั่งขณะนี้เราอนอนขณะนี้เราทำอะไรอยู่ในอิริยาบถที่การทำเรารู้ก็เป็นการทรงสติสัมปชัญญะ เอาอานาปาเป็นตัวคุมเมื่อนาปามีทําให้จิตทรงตัวคือกาหนดรู่ลมหายใจเข้าออกทางนี้เพราะอารมณ์ให้ใจมาละเอียดเราก็จะต้องเอาใจเข้าไปค่อยจับให้มารู้มันอยู่ว่าเวลานี้ให้ใจเข้าเวลานี้ให้ใจออกแล้วเฉพาะอนาปานุสติอย่างเดียวพระพุทธเจจาวก็สอนนี้ปัสนาญานไว้ด้วย ทรงรับพรองว่าอนาปานุสติอย่างเดียวถ้าทรงตัวก็ใช้ปัญญาเข้าถึงปนิพันธ์ได้ที่เี้กลาวว่าจงรู้ความเกิดขึ้นในกายภายนอกรู้ความเกิดขึ้นในกายภายในรู้ความเกิดขึ้นแดยเสื่อมไปทั้งกายกายภายในยและกายภายนอก ในร่างกายนี้เราเห็นก็สัตว์วเห็นรู้ก็สัตว์วรู้อาศัยอยู่สัตว์ว่าอาศัยเราไมา่ยึดถือร่างกายไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี่เป็นตัวปลดกันห้าถ้าปลดกันห้าได้ก็เป็นอะไรนนนาปานุสติอย่างเดียวท่านก็สอนท่านก็สอนทุกอย่างเหมือนกันว่าจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราพอใจได้เลยเวลาหันทั้งหมด นี่มารวมเลยยมอาการปฏิบัติกำหนดรูล้ลมหายใจเขาออกเราก็ททำพร้อมกับรู้กายเคลื่อนไปนก็เริยบบทแล้วก็พร้อมกับการรับรู้สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราทำเป็นสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่เสมอว่าทำอะไรเป็นแล้วทำอะไรผิดและทำอะไรถูกแล้วก็ใช้ปัญญาเป็นเครื่องรู้ปฏิโกฏยสัญญา เพื่อาการสามสิสองร่างกายร่างกายทุกส่วนเต็มไปด้วยความสขกปบรกเต็มไปด้วยความสโสโครกเป็นขอไม่น่ารักไม่น่าประรถนนาไม่น่าพึงใจในั้นกรู้ว่าร่างกายของเราทั้งหมดประกอบไปได้วยธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเป็นสภาวะสุขรนกนั้นกรู้ว่าร่างกายของเรานี้มีสภาพบรนซาศพที่เราทิ้งไ้แล้วในปา่าช้า ที่ตายมาแล้ววันหนึ่งหนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันห้าวันมีสีเขียวมีอาการเกร็งแล้วก็มีสีเขียว,ม,ยวมีตัวเย็นชืดหน้าเข้าขึ้นอืดมีน้ำเหลืองไหลต่อไปร่างกายสุดๆน้ำเหลืองไหลไปหมดเหลือแต่หนัง,หงกระดูกแล้วต่อไปหนังก็หายไปเหลือแต่กระดูกก็เส้นเอ็นรั่งึง เส้นเอ็นหายไปเหลือแต่โครงกระดูกเฉยๆต่อไปโครงกระดูกก็หมดไปนี่การปฏิบัติในมหาติในกายานุปัสสนามหาปฏิปัานนี้ขั้ปฏิบัติแบบนี้ไม่ใช่ไปนั่งไล่เบี้ยที่ระยางระย่างระย่างธรรมนาปานุสติเองได้ถึงฌานสีเสี้ยก่อน แล้วก็โยนอาณาปานุสติทิ้งไปมาจับอิริยาบถอิริยาบถพอเยรูมั่งแล้วก็โยนทิ้งไปแล้วมาจับสัมปชัญญะสัมปชัญญะพอจะเข้าตัวแล้วก็โยนทิ้งไปมาจับปฎิกูลปฎิกูลพอเข้าตัวดีโยนทิ้งไปมาจับธาตุสีธาตุสีเข้าตัวดีโยนทิ้งไปมาจับตัวสี ถ้าปฏิบัติอย่างนี้อีกกี่โกรแสนชาติมันก็ไม่ได้อะไรเลยไม่มีทางได้ทางที่ได้จริงๆเขาปฏิบัตริรวมเพื่อรวมกันคราวเดียวอนาปานุสติกรรมฐานยืนตัวทรงเขวยัยเป็นการระงับนิวรห้าประการเรื่องนิวรน,นี่ในมาหาปฏิปทานนูตรทมริพูด ไม่ต้องไปยุ่งกับมันในเมื่อท่านหลายยังทรงอารมณ์อยู่ในนาปานุสติกรรมฐานนิวรณ์ที่ไหนแล้วมันจะมากินใจหรือว่าท่านละมัตะวังอิริยาบทของท่านท่านเดินไปข้า,าถอยมาข้างหลังท่านกลังจะนั่งท่านกาลังจะทําอะไรท่านรู้อยู่ในด้านอิริยาบถ การเคลื่อนไหวทั้งหมดเรายู้รู้อยู่มีสติสมัญญาสมัญญะควบคุมมันเป็นตัวสตินี่เป็นตัวสมถะภาวนาที่เรามาในเมื่อจิตติมันทรงอยู่อย่างนี้นิวรณ์มันจะกินใจได้ยังไงสมัญญะรู้ตัวอยู่เสมอว่ากา,การกระทำอย่างนี้ทั้งหมดมันมีอะไรบ้างมันเป็นการควรหรือไม่ควรดีหรือไม่ดี ถ้ามันไม่ดีทิ้งถ้าดีทมอย่าสร้างความจุกจิกใจอย่าเป็นคนมีภาระมากอย่าติดในโลกธรรมสัมปชัญญะรู้ตัวรู้ดีรู้ชั่วรู้กิดที่ควรไม่ควรนักปริกุลระบับรู้สภาพของโลกทั้งหมดว่ามันเต็มไปด้วยความสุขรรก ร่างกายเราร่างกายบุคคลอื่นราวัตถุธาตุทั้งหมดมันไม่มีอะไรสะอาดมันเต็มไปด้วยความสกปรกตามที่อธิบายมาแล้วในธาตุร่างกายนี้ประกอบด้วยธาตุสี่ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟกระจายออกไปเป็นอย่างๆพิจารณาว่ามันเป็นของสกปรกนวสีพิจารณาเห็นว่ามนสาดสกเอาสิ้ นี่ท่านทำพร้อมกันไปนะไม่ใช่ไปทำทีละอย่างให้ใจมันส่งความเป็นเอกกตารมมีอารมณ์เป็นหนึ่งจิตจะเริ่มเป็นสุขนิวอนห้าเบรกายไม่ได้เข้ามายุ่งกับจิตเจริญโุครื่การไม่เกี่ยวข้อง มหาสติปัฏฐานสูตรเป็นสายของสุขวิปัสสโกโดยเฉพาะทำแบบง่ายๆรักษาอารมณ์ใจอย่างนี้ถ้าบระการให้ทรงตัวอยู่ตลอดวันทำได้ไหมถ้าบอกว่าทำไม่ได้ผมก็ไม่ตำหนิว่าท่านชั่วเพราะวันชั่วอยู่แล้วไม่ต้องตำหนิ คนที่ชั่วอยู่แล้วไม่มีใครท้าตำหนิว่าชั่วถ้าคนดีไปทำชั่วนี่นาตำหนิทำไมยิงตำหนิเพราะว่าของปกตินี้เราสามารถเห็นได้ด้วยตารู้ได้ด้วยแต่ํานาจปัญญาสามๆของเราไม่ต้องเป็นญาดีมันก็รู้ตามความเป็นจริงได้แล้วว่าท่านนั้นหลายคิดมปลหรือเปล่า นี่หกอย่างนี้แต่ละอย่างทําได้เก่งอย่างเดียวเป็นอราหาันหมดตอนนี้องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงมารวบรวมสรุปในตอนท้ายว่าท่านเพิ่งเห็นกายในกายคือร่างกายของเราเองมันมีสภาพเต็มไปด้วความสกปรกมีสภาพไม่มีการไม่สงตัว เห็นกายนอกกายคือกายของบุคคลอื่นมันเต็ม้วยความสุขรกมีกายไม่สงตัวมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปก่อนที่มันจะเสื่อมขนาดที่มันเกิดมันก็เต็มวยความสุขรกในปฏิกูลระบับพิพจรารณาที่อาการ3 2มตองตั้งแต่เบื้องบนตั้งแต่ปลายผมลงมาถึงหน้าฝ่าเท้า เื่อล่างตั้งดต่ฝาเท้าขึ้นไปถึงปลายผมทุกจุดนี้ไม่มีอะไรเป็นที่นิยมเพราะมันเป็นของสกปรปกเคยคิดกันบ้างไหมรับฟังกันมากแบบฉบับมีอยู่ที่แนะนำไปนี่ถ้าว่าจะไม่ได้ไปซื้อเกษตที่ราณนวราช ถ้าไม่เสียสตางค์สะบ้างมันเอาดีก็ไม่ได้หรอกเวลาสอนน่ะสอนฟรีคือไม่จําบางทีก็บอกว่าจําไม่ได้แต่ความจริงนี่ผมไม่ได้ศึกสามาละเอียดแบบนี้นะที่ผมถึกสามาจริงจริงนี่ผมจะบอกให้ฟังอันดับแรกคขาจับอนาปานุสติแล้วก็จับวิทยาบท จากนั่นก็ที่ชอบที่สุดคือปฏิคูณท่าสีนวศีตัดพังไปเลยเท่านี้พอแล้วก็ใช้เวลาไม่มากเวลาเราไม่ใช้ไม่มากให้มันทรงอารมณ์อยู่ลืมตายขึ้นมาก,กว่าจะหลับตายให้มันทรงตัวอย่าไปรักอย่างอื่นอย่าไปยุ่งอย่างอื่นมากกว่าคุณธรรมที่เราจะพึงปฏิบัติ ใหอย่างอื่นก็จุ ng ก็จิงก็จุงก็จ,งกจ,งกจิงเห็นมาบกพร่องเห็นได้แต่จิตใจของเราที่มีช่องโหว่ไม่มีอะไรดีอยู่เลยมั่งมองไม่เห็นนี่มันก็เร็วมากเป็อนอนุว่าถ้าว่าท่านหลายมีความสนใจจริงๆในกายานุปัสนามหาปฏิปทานนสุนี้ท่านก็เป็นอรหันต์แล้ว พราะคนที่เขาเป็นอรหันนี่เขาไม่ได้ศึกษากันหมดแบบนี้นี่เขามากันอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นส่วนใหญ่ที่สําคัญที่สุดก็ปฏิกระบกัทสีนวสีพระอรหันทั้งหมดถ้าไม่พ่นข้อปฏิกระบเป็นอรหันไม่ได้โดยมากท่านก็ฟัดกันแหลกตอนปฏิกระบนี่นั่นเอง เมื่อจิตทรงตัวพิจรารณาเห็นว่าเป็นของสกปรกก็ดูที่ว่ามันไม่เที่ยงมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปถ้าเราอย่ายัางยยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราอยู่องสมเด็จพระบรมครูท่านก็คงจะบอกว่าไอ้เจ้านี่โง่เหลือเกินนี่ฉันบอกเธอตรงๆแล้วนะว่ามันไม่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความเสื่อมไปในตดนกลางม,มีการสลายตัวเป็นดีสุดเธอเมื่อเห็นแล้วจงสักแต่ว,ว่าทาเป็นเห็นอย่าไปสนใจว่าร่างกายของเราเป็นเราร่างกายของบุนคคลอื่นเป็นของบุนคคลอื่นสักแต่ว,ว่าเห็นหัวหลักหัวต่อเท่านั้นอย่าไปสนใจกับร่างกาย นี่ในขณะที่จิตอาศัยอยู่ในร่างกายนี้ก็คิดแต่เพียงว่าเพียงแค่ว่าพึ่งอาศัายอยู่เท่านั้นอย่าไปยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราจนเกินไปในเมื่อชีวิตร่างกายยังทรงอยู่ก็เอามันเป็นสะพานเป็นแพรสำหรับข้ามฝากสำหรับจิตคิดปล่อยไว้เสมอว่าร่างกายที่เต็มไปได้วยความสขปรกสม,มมอย่างนี้ มีสภาพไปทรงตัวมีการเกิดขึ้นในเบื้องต้น,ตนมีการแปรปรวนไปในทมกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเราไม่พึงปรารถนาต่อไปเพราะมันเป็นปัจจัยของความทุกข์สิ่งที่เราต้องการก็คือแดนนมตะที่ปราศจากการห้าปราศจากโลภะค,ความโลภปราศจากโทสะค,ความโกรธปราศาคคารรจากโมหะค,ความหลง เราจะตัดเยื่อใยความเหตุร้ายสำคัญเสียสามเรายการคือความโลภความโกรธความหลงให้สิ้นไปเพื่อจะไม่ต้องมามีร่างกายที่เต็มไปได้วยความสกปรกที่เต็มไปได้วยความเสื่อมแบบนี้อีกเพราะว่ามันเป็นปัจจัยง่ความทุกข์ถ้าอารมณ์ใจถ้าเราตัดได้อย่างนี้อารมณ์จิตก็เป็นสุขเพราะเป็นผาหนาน อาราบรนดาพโยคาวจรทุกท่านสำหรับวันนี้สรุปในมหาสติปัฏฐานสูตรในข้อที่เรียกว่ากายานุปัสนามหาสติปัฏฐานคือว่าเอาสติขวหนที่มีกําลังใหญ่ข้าไปตั้งไว้ใช้ปัญญาพิจารณาหิ้งกายในกายเหินงกายนอกกายก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อแต่นี้ไปขอท่านทังหลายจงทรงกายตามอัธยาศัยของท่าน จะนั่งจะยืนจะเดินจะนอนก็ตามอัธยาศัยคุมกำลังใจไว้ในกายานุปัสนามหาปฏิเวฐานทั้งหกระการคืออานาปานุสติกรรมฐานกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกกำหนดรู้อิทิยาบทการเดินไปขา้ขางหนา้นาการเดินมาข้างหลังมีสัมปชัญญารู้ตัวว่าเรายกเท้าซ้ายหรือยกเท้าขวา เวลานี้ําระไรอยู่กินอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่พูดอยูป่ปฏิกรูเห็นว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความสปกปรกตั้งแต่ปลายผมลงมาถึงฝ่าเท้าข้อห้าธาตุสีเห็นว่าร่างกายนี้ประกอบไปด้วยธาตุสีธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมีอาการไม่ทรงตัวมีการสลายตัวไปและมีความสปกปรกนัว่าสีในที่สุดเราก็เป็นผีเมื่อกับผีในป่าชา จนกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสงวรสวัสดี